ณร้านจิวเวลรี่ชื่อดังใจกลางเมืองหลวง ตัวเองแน่ใจนะว่าตัวเองจะซื้อแหวนเพชรวิบวับให้เขาอะ ใช่สิตัวเองตามเขามาเร็วเดี๋ยวเขาจะพาตัวเองไปดูของที่เขาจะซื้อให้ เฮ้ยน่ารักอะเฮ้ยตัวเองเราเขากันดี ถ้าอยากได้อะไรก็เอาไปเถอะนะแต่ว่าช่วยไว้ชีวิตฉันด้วยเถอะ ฉันขอร้อง จะเอาเพชรอะไรก็เอาไปเลย
ฉันไม่ได้ต้องการเพชรแต่ฉันต้องการกินแก ฉันอยากรู้ว่าเนื้อหนูเป็นยังไง
อย่านะ ออกไปออกไป ช่วยด้วย ขอโทษครับมีใครอยู่ไหมครับการ์ตูนเมาส์ฉันพาแฟนของฉันมาซื้อแหวนเพชรที่ร้านนายแล้วนะเฮ้การ์ตูนเมาส์ ไหนอะคะแหวนเพชรแหวนเพชรอุ๊ยตายละทำไมร้านนี้มันถึงได้เงียบกริบแบบนี้ นี่ก็ไม่มีโล่งโจ้งเลยค่ะ แน่ใจนะคะว่านี่เป็นร้านขายเพชรจริงๆนะ อุ๊ยตายฉันนึกว่าขายความว่างเปล่า เฮ้ยที่รักรีบขึ้นมาข้างบนนี้เร็ว
อะไรคะ สวัสดีจ้า โอ้ยอยากกินแมวพอดีเลย มามะ มามะให้ฉันหม่ำซะดีๆ
โอ้ยอะไรของสองคนนั้นเนี่ยอยู่ดีๆก็แวบมาสวีทวิทวิวกันตลอดไม่รู้จักชวนเราเลยอ่ะ เอาเหอะนะฉันว่าเขาน่าจะมีเวลาสวีทกันบ้างก็ดีอะนะเฮ้ยด็อกนายจะเข้าไปทำไมอ่ะ เฮ้ยรอฉันด้วยดิด็อกเฮ้อะไรน่ะนั่นมันตำรวจเข้ามาทำไมกัน ฮะตำรวจเหรอ ใช่อะดิแล้ว การ์ตูนแคทหายไปไหนกันล่ะเนี่ย
หยุดอยู่ตรงนั้นนะครับอย่าขยับ
อะไรครับ
โอ้ยไอ้เจ้าหมาตัวนี้เป็นฆาตกร
ฮัดว่าเราหนีดีกว่านะด็อกนะ อะไรครับเนี่ย
รีบหนีแล้วด็อกรีบหนี
ผมไม่ได้ทำอะไรนะครับ
รีบหนีไปก่อนด็อกเร็วๆ
ใจเย็นๆนะครับ นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเฮ้ยคุณตำรวจครับคุณตำรวจมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยพวกคุณเป็นบ้าอะไรกันหมด คุณตำรวจครับ
ช่วยฉันด้วยค่ะคุณหมาน้อย คุณดูคลิปนี้สิคะ เจ้าตัวนี้มันออกอาละวาด
หมายความว่ายังไงครับเนี่ยนั่นไงคะมันนอนอยู่ตรงนั้น ให้ตายเหอะนั่นมันตัวบ้าอะไรเนี่ย หน้าตามันคุ้นๆจังวู้ที่สำคัญมันท้องป่องด้วย อย่าบอกนะว่าที่มันท้องป่องเพราะว่ามันกินเพื่อนของฉันเข้าไปน่ะ
อิ่มไหมจ๊ะลูกเดี๋ยวแม่จะไปหามาให้กินอีกนะจ๊ะแต่ตอนนี้แม่ว่าเรานอนพักกันสักแป๊บก่อนดีกว่านะจ๊ะ น้ำ
การ์ตูนด็อกนายหมายความว่ายังไง ฉันก็หมายความว่าฉันจะเข้าไปช่วยแคทนะสิฉันคิดว่าแคทต้องอยู่ในท้องของมันแน่ๆนายจำเหตุการณ์ตอนนั้นได้ไหมที่ฉันเข้าไปในท้องของเฮดจราจรฉันช่วยนายออกมาได้และตอนนี้ฉันคิดว่าเหมือนกันช่วยฉันหน่อยโอเค โอเคใช่ไหมโอเคฉันอยู่ข้างบนแล้ว อุ้ยท้องมันโตมากๆเลยมันต้องมีอะไรอยู่ในท้องมันแน่ๆฉันจะเข้าไปแล้วนะดูให้ฉันด้วย โอเคฉันจะเฝ้าตรงนี้นะขอให้นายปลอดภัย ฉันเข้าไปก่อนนะ พระเจ้าช่วยท้องของมันอะไรเนี่ย เฮ้ยฉันอยู่นี่ด็อกช่วยฉันด้วย มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยแคท พวกเราไปซื้อแหวนแต่ว่าโดนกินช่างมันเอาออกมาก่อนดีกว่านะออกมาก่อน ฉันว่ามันแปลกๆนะดูนั่นสิเฮ้ฮัทนายจะรีบไปไหนอะฮัท อะไรเนี่ยนี่พวกแกทำอะไรกับท้องฉัน ลูกฉัน แย่แล้ว สวยแล้ว ด็อกนายไม่ได้ดึงฉันออกมาคนเดียวแต่ว่านายดึง
แม่จ๋า
เฮ้ยฉันไม่ใช่แม่เธอนี่มันตัวอะไรเนี่ย ฉันว่าเป็นลูกของเธอน่ะ
แม่จ๋า
ฉันไม่ใช่แม่เธอ
แล้วแม่ฉันอยู่ไหน
ฉันไม่รู้
แม่จ๋า แม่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 
ด็อก โชคดีนะเพื่อน สวยแล้วนี่มันอะไรกันเนี่ย
แม่จ๋าแม่จ๋า
ฉันไม่ใช่แม่ของพวกเธอนะแม่เธอตายไปแล้ว
คุณฆ่าแม่ฉันจัดการมันเลย
เฮ้ยทำไมมันโตไวขนาดนี้เนี่ยไอ้อย่าตามฉันมาเราไป
แม่ แม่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 จ๋า แม่อยู่ไหน แม่
แม่เหรอไม่มีหรอกมีแต่ฉัน
ช่วยด้วยนะเพื่อนนะ ช่วยด้วยนะ ช่วยด้วยนะครับ
ไม่ต้องกลัวฉันจะเขมือบมันเองนี่แน่ กำลังหิวอยู่พอดีสนใจมาคืนรถไฟกับพี่ไหมจ๊ะนี่แน่นี่
แม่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 
โอ้ยมาเข้ามาในท้องเดี๋ยวก็เจอแม่เอง ขอบใจนะด็อกที่เอาอาหารมาให้ฉัน อาหารนายอร่อยมากเลย
หมายความว่าลูกของคุณ ใช่ลูกของฉัน ถูกมันเขมือบไปหมดเลย คุณนายอำเภอต้องช่วยฉันนะคะ
ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวผมช่วยคุณเอง ไม่ว่าใครก็แล้วแต่ผมจะล้างแค้นให้
นั่นไงคะเจ้าตัวนั้นที่มันเขมือบลูกฉันหัวใจฉันแทบแตกสลาย
ไหนครับ
นี่ไงคะจัดการมาเลยค่ะ
โอ้อาหารอาห โอ้
ผมบอกแล้วว่าผมสามารถจัดการได้ไม่ว่าตัวอะไรก็แล้วแต่ผู้ว่านายอำเภอเก่งสุด
เฮ้ยแกคิดว่าแกเป็นใคร
ก็ฉันเป็นนายอำเภอวูดดี้ไงล่ะ
เออแน่จริงก็เข้ามาเลยในอำเภอนี่นะ
เข้ามา เข้ามาดิครับเข้ามาเลยเข้ามาเลย
คุณนายอำเภอไม่ต้องกลัวนะคะฉันจะช่วยคุณนายอำเภอเองนี่แน่ แกเขมือบลูกฉันใช่ไหม
เฮ้ยคุณเข้าใจอะไรผิดปะเนี่ยผมไม่ได้เขมือบลูกคุณผมจะมาเขมือบในอำเภอ
ฉันไม่เชื่อหรอกแกเป็นพวกเดียวกับเจ้าหมาตัวนั้นเจ้าหมาตัวนั้นมันกินลูกของฉันมันเอาลูกฉันออกมา
โอ้ยโวยวายอะไรกันอู้อาหารฉันชอบอาหารอร่อยอุ้ยสีเหลืองๆนี่มันสีของชีส ขอกินหน่อยนะจ๊ะ
ฉันไม่ยอมให้แกกินฉันหรอก แล้วนี่อะไรอีกเนี่ย เจ้าพวกแกทำไมชอบรังแกฉันจังเลยเนี่ยฉันเป็นแค่เด็กตัวเล็กๆนะ อะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ยอะไรครับโอ้
โอ้โหคุณผู้หญิงคนนี้เขาเก่งมากเลยนะครับเขาจัดการทุกคนได้เลยอ่ะผมชอบเขาจังเลยแต่ว่าหน้าตาเขาน่ากลัวไปหน่อยเฮ้เฮ้อะไรครับเกิดอะไรขึ้นโอ้แม่เจ้าเธอวิ่งมาทางนี้เหรอ ไม่ทันแล้วครับผมอยากจะขอโทษเธอที่ผมดึงลูกเธอออกมา
แกนั่นเอง
เฮ้ยปล่อยผมเถอะครับ